ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมมาทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผมยินข่าวว่า ผีนามาหาอีกแล้วครับท่านผู้ชมผีนาหรือว่าผีตาแหกครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ อยู่กับคนอีสานบ้านนาเฮานี่มาแต่ วันพบุรุษล่ะครับท่านผู้ชม ผีนาอยากให้มีโชคใหญ่ครับ มาตบฝาเฮือนอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะมาเคาะฝาแป้นเฮือนครับ พ่อหญิงตกใจสะเดิดตื่นครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ แต่ที่สำคัญนี่มาบอกเลข3ตัวอีกครับท่านผู้ชมมาบอกเลข3ตัวเนาะ พอหญิงเพิ่นว่างวดนี้สิไปจับลอตเตอรี่ไว้จัก10แผ่นครับ สิไปซื้อไว้จัก10แผ่นเอาจัก60ล้านครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นเด็ดๆตัวใดผีนามาบอกตัวใดเนาะครับเนาะสิเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ครับ มารับชมรับฟังกับพ่อหญิงครับก็นั่งถ่ายอยู่หลังบ้านครับใต้ต้นบักยมเนาะครับเนาะไปรับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อหญิงสวัส้ดีค่ะ
ครับผม มาดโก้คือเก่าเนาะครับ FC เนาะพระเอกใหญ่ประจำช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ
อืม
หรือว่าคุณพ่อหัวหน้าผีก็ได้ <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเป็นจังไดครับพ่อหญิงครับ เว้าสู่ FC ฟังแหน่ครับ เรื่องราว
โอ้ยมันก็ ฝันว่าผีนามาบอกเลขอีกมาทุบเฮือนทุบซ่านนี่ล่ะ
ผีนาตัวใดอีก
ผีนาตัวเก่านี่ล่ะผีเจ้าของนาเจ้าของไร่นะเฮานี่
ผีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่เนาะ
นี่ล่ะนี่อยู่ในต้นไม้ใหญ่ต้นบกนะ
นี่นี่ โอ้ต้นบกนั่นบ่ครับ
เออเนี่ยพ่อเลี้ยงเพิ่นซุปีนะ
พุ่น โอ
เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเพิ่นซุปี
้ พ่อยังเลี้ยงไก่อิหยังไก่อยู่หั่นบ่
เลี้ยงไก่เลี้ยงเบิ่งข้างเบิ่งหยังหั่น
อันนี้ก็หน้าตีนบ้านติดบ้านเลยเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
หน้าที่บ้านนี่ล่ะ
นี่ครับนี่หน้าพ่อหญิงก็อยู่ทางข้างหม้อง
แต่พ่อแต่แม่ก็อาศัยเพิ่นนี่ล่ะ
ทางพี่ล่ะ อืม
งัวควายเป็นนั่นเป็นนี่ก็มีแต่เพิ่นมาตี ก็บ่บอกบ่กล่าวก็เพิ่นมาตีตาตาบอดตาหยังมีหลายโตแล้ว
มาตีตาบอดเลยบ่นี่
ลางเทื่อน่ะตาแตกตาหยังนี่น่ะมีแต่เพิ่นนี่แต่ไถนาตะกี้นะงัวควายบ่หยังบ่หยังเพิ่นตีเลย
เก็บขาเก็บแข้งตาไข่ตาโปจังซี่บ่
เออเพิ่นตีจนตาแตกโอ้ยสมัยโบราณแน่นอนอีหลี
ครับผม
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แฮงในต้นนี้นะต้นบกใหญ่นี่
ต้นบกใหญ่นี่
สั้นเนี่ยสั้นเขาลงที่บ่ให้เพิ่นเอาลงว่าเพิ่นอยู่หั่นตลอด
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นอยู่หั่นตลอดเวลานี่
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เพิ่นเบิ่งแยงนะ เวลาบ่ม่วนบ่หยังก็มีแต่เพิ่นน่ะดูแลนะ
บ่สำบายสำหยังนี่เนาะ
พวก ผีพวกสางข้างไล่มีแต่เพิ่นน่ะดูแลนะ
โอ้ มาเมื่อคืนนี่ที่บ่ครับมาตบฝาเรือนใส่
มาเมื่อคืนนี่
ป๊าดโธ่คือคักแท้พ่อหญิง
เพิ่นมาเพิ่นว่าโอ้ยอย่าหลงอย่าลืมเด้อลูกหลานเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เรื่องเลขเรื่องเบอร์เนี่ย ซื้อให้มันได้งวดนี้เพิ่นว่า
อันที่เพิ่นมาบอกว่าขายนาซื้อโลดนั่นบ่นี่บ่
นั่นล่ะเพิ่นมาบอกไว้แต่สุก่อนเพิ่นว่างวดนี้เอาให้ได้เพิ่นว่าลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่า
อืมครับผม
ลูกหลานลำบากลำบนเหลือเพิ่นว่าน่ะ
ครับตัวไหนล่ะครับพ่อหญิงเพิ่นมาบอกตัวไหน
เพิ่นว่าให้974ตัวเก่าหั่นล่ะ
974
เออกับ45
เลขล่างนั่น45
แม่น เพิ่นว่า
โอ้ เป็นตัวเก่าแม่นบ่ครับนี่
ตัวเก่าแต่ว่า อย่าหลงในลูกหลานเพิ่นว่านะ
โอ้เพิ่นว่าแนวนี้
เพิ่นย่านเฮาหลง
โอ้ครับครับ
ย่านลูกเต้านี่หลง
ครับ
หลงเลขหลงเบอร์เพิ่น มันถิ่มโคมเก่าเพิ่นว่าย่านถิ่มโคมเก่า
อัน บ้านที่บ้านเลขที่พ่อหยังนี่ก็
57
57เนาะครับเนาะมาตบฝาบ้านเนาะ
แม่น แม่น
บ่แน่อาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้
มันก็บ่แน่เนาะ
ผีปอบเคยมาขึ้นเลียขาเลียแข้งเลียหน้าเลียตานี่
บ่มาพวกนี้มาเพิ่นนั่นบ่มา
โอ้
เปลี่ยนกันมา
เปลี่ยนสลับเวรกันโอ้ย <laughs> สลับกันเข้าปานเข้าเวรเนาะพ่อหยังเนาะ
สลับเว้นสลับเว้น
เออสลับเวรคือกันเลยเนาะ
แม่น
โอ้
คันตัวนี้เข้า คันตัวนี้บ่เข้าตัวนั้นก็มาเด้บัดนี้เป็น
เออโอ้มันเป็นแนวนี่
เปลี่ยนแปลงกัน
เปลี่ยนแปลงมาเป็นเจ้าหน้าที่คือกันเนาะครับ <laughs> เออสัมพันธ์โลงซ้ำอันพนักงานนี่เนาะอืมครับผม
มันสัมพันธ์โลกละ ซ้ำพวกเขาทั้งมาโรงพยาบาลนะ
เออสลับเวรสลับหยังกันเนาะ อ้าวครับก็เป็น แนวทางครับ แนวทางงวดวันที่10 16มิถุนายนพศ2566เนาะกับพ่อหญิงครับท่านผู้ชม ผีลูกชายก็เป็นตัวเก่าเนาะพ่อหญิงเนาะ
ตัวเก่าตัวเก่า
อืมผีลูกชายนี่ก็อยากให้รวยครับท่านผู้ชม
บ่แต่ว่าพี่ลูกชายอยากคิวแน่อยู่เนี่ย
ผีลูกชายนี่คิวแน่แม่นบ่
แม่น
ตัวนี้ผีตาแหกนี่ก็มาเทื่อแรกเนาะ
มาเทื่อแรก
จำได้บ่พ่อหญิงผีลูกชายตัวใด
456
456
แต่ว่าตัวนี้อย่าหลงอย่าลืมแต่ว่าหาลอตเตอรี่ไว้นะจัก10ใบ20ใบก็แล้วแต่
เออครับผมครับผมอ้อยอารมณ์ดีครับท่านผู้ชมคนโสดเนาะพ่อหญิงเฮาครับผมอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภครับพ่อหญิงครับท่านผู้ชมเนาะร่มเย็นว่อยๆเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
อากาศดีเนาะอีสานบ้านนา
โอ้ยอันนั้นว่านเขาว่าน่ะก็บ่ออกบ่หยังดอกฝนมันเล็งดูเหลือ
เออฝนตกดีเนาะ
แต่ว่าจะ
ฮะ ก็ได้กินคือเก่านั่นล่ะ
ข้าวน้ำจักสิได้กินหรือบ่ก็บ่ฮู้
อืมฝนมันตก
ฝนมันดีแฮงนะ
เออฝนดีตัวแห่งสิได้กินพ่อหญิง
บ่แม่นมันเข้าบ่ออก
โอ้ครับว่านเข้าบ่ออกว่ามันมีน้ำเนาะ
เขาบ่ออกนี่แล้วเว้าง่ายๆเขาคันเขาออกแล้วมันก็ง่ายเขาบ่ออกทีละบัดนี้
อืม
สิไปหาปลูกน้ำไผบัดนี้ต่อไป
อ้าวครับผมก็บ่เป็นหยังก็ขอให้ ฝนหยุดก็มันก็สิโปร่งเนาะพ่อหญิงเนาะ อ่ะขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะคุณพ่อหญิง
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับผม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาส่งนำเด้อครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ
ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผีนาครับผีนามาตบเฮือนครับท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมซื้ออย่าลืมซื้อว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะพ่อหญิงนี่เพิ่นว่า เพิ่นสิไปจับลอตเตอรี่ไว้จัก10แผ่นอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะเอ้าก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อครับพ่อหญิงเนาะครับเนาะ เลข3ตัวครับ ผีนาครับท่านผู้ชมผีนาหรือว่าผีตาแหกนี่แหละครับเนาะ อีสานบ้านเฮานี่ก็ เฮ็ดนานี่บ่ได้ของเส้นนี่ก็เครียดได้ผีก็ดีเนาะครับท่านผู้ชมอย่ากินเหล้าครับท่านผู้ชมเนาะบอกเลข974 974ครับ เลขล่าง2ตัวนี่45ครับ บ้านเลขที่พ่อหญิงนี่บ้านเลขที่นี่57 57ครับท่านผู้ชมเนาะ ผีลูกชายนี่ มาบอก456 456ครับท่านผู้ชมก็เป็นเลขที่สวยงามถือว่าตัวเลขของพ่อหญิงนี่เป็นตัวเลขที่งามอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผีลูกชายนี่ก็เคยบอกเลขถึกมา3งวดครับท่านผู้ชมเนาะ ผีตาแหกนี่กำลังมาบอกครับท่านผู้ชมสิเป็นจังไดก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ คันถามมักเลขตัวนี้ก็จัดเนาะครับ FC เนาะงวดวันที่16มิถุนายนพศ2566ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ